พร้อมยัง
ลุย
ลุย ชื่น อุ้ย
ฝั่งนู้นแคลเซียมสูง
อุ้ย แขนเซี่ยว จากเต้า ดูมึงดูฝั่งเราไอ้เหี้ยชายชะกันเลยสัส
ลืมกด มัวแต่มองลืมกด
ลืมกดเลยใช่ไหมริงจักจัก
บัวขาว
หัวขาวเหรอ
เออ
สเต็ปย่องเหรอ เฮ้ย
ฟุตเวิร์กฟุตเวิร์ก
เดี๋ยวกูเอา skill อันนี้ไป จะเป็น skill คำราม ทีมต้องการแทง
หายทีมต้องการแทง
ชิบหายแล้วทีมต้องการแทง เฮ้ยมาแล้ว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 
โอ้ยโห
โอ้โห
ใจนายมันได้
ยอด ใจนายมันได้ นี่
<laughs>
ทำไงให้แพ้เนี่ย โคตรปาก โคตรปากดี ใช้สนทนาเสียงเอ้ยเปิดเปล่าเปิดไมค์เปล่า
ใช้สนทนาเสียง โอ้มันเปิดเพลงแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอมันเปิดเพลงเหรอ
มันเปิดเพลงอะไรให้ฟังก็มี
เสียงโคตรเด็กเกรียนเลย
เออ
อย่าบอกมาอย่าฝึกอะไรของมึงวะ
ยำมาม่า
กูปิดเสียงมาละ ไป เล็กจะไปทางไหนครับมาล่างมา ย่อง
ล่างกันดีกว่า
มาเลยย่องมาเลย ไม่เป็นไรครับวันนี้เรามาสาธิตการตบเกรียนนะครับ โดยที่แบบ เอาง่ายๆคือวันนี้ เป็นแบบคล้ายๆแบบฝึกหัดนะ แบบฝึกหัด คุณครูสั่งมานะครับให้ตบเกรียนนะฮะคุณผู้ชมสั่งมานะครับก็คือการเล่นแบบเราเนี่ยสามารถตบพวกคนทั่วไปได้ตามสบายเลยเอ้ยมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอ
โอ้
เอากลับบ้านไปเฮ้ย
ต่อย ลื่นลื่นลื่น
ลื่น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  นี่นะ มาเอาเต่าเอาเต่า ก๊อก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 
เฮ้ย
เฮ้ยมามันมา เอากิ้งกิ้งหนี นี่
มึงได้เปิดไมค์ไหม
ไม่ได้เปิดทำไมวะ
เขาสอนบอกหงอคงเขาต้องไปฟาร์มก่อน
ใครมาสอนกูวะ มันเล่นได้หลายสายบ้านี่เอาดิเอาดิ
เอาว้าวว้าว
เอานี่
เอ้ยพื้นชอบลื่น
พื้นลื่นนะพื้นลื่น ไอตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบต้องใช้ไอเทมนะครับเพราะฉะนั้นต้นเกมก็ กากแน่นอน ไม่ได้เก่งเลยนะฮะตัวนี้ต้นเกมอาจจะแบบบางๆใช่
บางๆหนมกรุบ
หนมกรุบ <laughs> โดนใครมาทำร้ายก็แบบ แทบร้องไห้แล้ว ไอ้ยา มา ไอเทมชิ้นแรกที่จะออกก็คืออันนี้นะครับ
เฮ้ย
Broken Spear นะครับอย่าลืม
อ้าวบัตเตอร์ไฟโดนป้อมยิงตาย
อ้าว สงสัยแบบ
เออ
แย่มา
แย่แย่
ทำร้ายเต่า <laughs> ทำร้ายเต่ากัน บูปะ เฮ้ยเราเข้าเลนกันเข้าเลนกัน เอาคีปให้ดันเข้าป้อมเลย ชึบ จัดไป
โอ้พื้นลื่นอีก
ตีไกลมา เอาแย้กันดีกว่าเรา
ได้ได้ได้
ไหนเปิดเสียงก่อนใครมาสอนกูวะ
<laughs>
เราเดี๋ยวกูปิดไมค์ไปได้แต่กูเปิดลำโพง <laughs> เอาแกเอาแกพวกห่วงแย้มาแก ห่วงแย้เหรอห่วงแย้เหรอ
โอ้โหมันเรียกหลงจีนมาเว้ยมันเรียกหลงจีนมาอู้
เฮ้ยเพื่อน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เด้งเด้งเด้ง
ปาลูกประคำใส่เลยที่ เล็กเอาฮิวก็ได้นะ
อ่ะฮะ
จะโดนแย่งไหมเนี่ย
ไปสืบก่อนไปสืบ
ไปสืบดิ ใส่รับใส่รับ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
มั่นใจ
เออไอ้หลงจีนไปกลาง
มานามันหมดเว้ยมานามันหมด เลือดมันเต็มแล้ว <laughs> ทำร้ายเต่าแทน
เออเอาแย้ไม่ได้เอาเต่า
ไม่ได้เอาเต่า ข้างบนนี่คืออะไรกันเนี่ย
ไม่รู้เขารู้สึกเขามีประเด็นกัน
อ๋อ มีเด็กกันทุกวี่ทุกวันเลย
เอ้ยทำไมกูเห็นมันเปิดไมค์ในเกมวะ
กลัวนะ
เออ
มันเปิดไมค์แบบได้ยินไง
อ๋อ
นี่พ่อมันเดินไปเดินมา
อืมปล่อยไปครับขึ้นเต่า
กูไปฟาร์มแล้ว
อืม
เดี๋ยวกูมา ข้างบนข้างบนเอาซ่าอีไวโอเลต ไวเลตนี่ซ่าอีนมใหญ่อีนมใหญ่ปะนี่เข้าบันไดในป้อมก็เฉยเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อตายอ๋อตาย
อ้าวแต่ว่าป้อมเราแตก โอ้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหยื่อล่อใช่ปะเป็นการล่ออย่างหนึ่ง
เออ โอ้เยอะเยอะเยอะ
อีก 50 บาทอีก30 บาทกูได้ไอเทมกู เทมชิ้นแรก เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เอามาเลยนะ
อืมอืมอืม
เอาไปคัด ใจเย็นใจเย็น I'm coming baby เราต้อง เข้าข้างหลังนะครับเราอย่าไปเข้าตรงๆกับมันนะครับได้แล้วกูได้แล้ว
Come on
อ้อมอ้อม รอจังหวะที่แบบชาวบ้านเขาบวกกันเรียบร้อยแล้ว อย่าเข้ามาเจอกูขอโทษ
ชิบหายแล้วแทงวับกลับ
ขอโทษ เดี๋ยว
บอกแล้วให้อาบน้ำก่อนมา
ทำไมวะ
มันได้กลิ่นนะ
ได้กลิ่นเหม็นเลยใช่ไหม
เออ
กูไปฟาร์มรองเท้ากัน คนวิ่งตีนเปล่าอยู่นี่ ขาด50 บาท ไอเทมจะช้าหน่อยนะครับสำหรับสายนี้นะครับ เดินเกมยากนิดนึงแต่ว่าถ้ายื้อเกินกลางเกมได้ ตายแน่ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆป้าบกูมาละกูมาละ
อืม เฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟเราแม่งใจ
ใจ มีการที่ใจเกินไปก็ไม่ดีนะลูก
อืม
โอ้ย
อืม
อีไวโอเลต อีไวโอเลตฟาร์มป่าเฮ้ยอีเล็ก
อืมอืมอืมขอต่อยนะอือ
มาแล้ว กูมาอยู่เล็ก
มึงมาแล้วกูไปแล้วกูไปบ่อแล้ว
กูมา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 บอกแล้วกูมาไอ้สัตว์
ขามัน
อะไรเฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์ไฟยายา
เออบัตเตอร์ไฟ แฮตทริกว่ะแฮตทริก
ไปเขาเรียกว่าอัญเชิญเทพไอ้สัตว์ ส่งเพื่อนไปตายห่าก่อน
ส่งเพื่อนไปสั่งเบอร์อีกแล้ว
เออ ปล่อยกินปล่อยกินเฮ้ยช่วยกูด้วย เฮ้ยมันมาแล้ว
แม่งยังห่วงแย้อยู่
last shot ก่อน ตรงนี้เป็นอะไรกับแย้มากกว่าเนี่ย
เออ ห่วงกันจริง
สมาคมชมรมคนห่วงแย้ เฮ้ย เรามาเอาแย้กันเถอะ ไหวแล้วไหวแล้ว
ๆมาแกมาแก
มาแก
อี
ไอ้มาซ้ายมันมาซ้ายมันมา กูไม่ไหวกูไม่ไหวกูถอยก่อน ดูมัน
โหเด้งเลยลูกประคำ
หลวงพ่อมันปาลูกประคำใส่ ใจเย็นใจเย็น
เฮลโน
ขอ last shot เอ้ยกูตายเหลือ
เออ
เราได้ปะ
อีบัตเตอร์ไฟ
เอ้ยสวยสวยสวย
ตายไปแล้ว โอ้โดนชน
สวยงาม ชิบหาย
โดนลูกประคำปาใส่หัว
เราได้ปะวะเราได้อบิซอลปะ
ได้
กูได้ใช่ปะ
แย้ได้แย้ มึงเป็นคนฆ่าแย้
เออเยี่ยมเยี่ยมคุ้มอยู่คุ้มอยู่
เนี่ยตายสาม
ไอ้ไม่เป็นไร
ไม่เสียใจ
เราได้เวล
ได้แย้ก็คุ้มแล้ว
ได้แย้ชมรมคนรักแย้ กูเนียนมาก่อนแป๊บ
เออ
มันจะต้องไม่เห็นกู
อีมังกรไม่เห็นห่วงเท่าแย้ว่ะ
ก็แย้มันได้ EXP เยอะนี่หว่า
โอ้โห เอาเพื่อนบวก
เพื่อนบวกเพื่อนบวก เพื่อนบวก
โอ้โหเวลาไถมันสะใจจริง
เฮ้ยมา มา มา
อืม
ไวโอเลต
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหโอ้โหมัน ตีแรงแล้วเกินตีแรงแล้วเกิน
อ้าวแล้วแท้งเราเข้าไปตายทำไมวะนะ
อ้าว แทงอยู่ <laughs> จู่ๆก็อยากตาย กูรอ item อีกหนึ่งชิ้น อันนี้ครับ ไอ้เล็ก
ต่อยแม่ง
ไอ้เล็กชู ชู
<laughs>
มาแล้ว มาแล้วไอ้แย้เกิดแล้วเว้ยแย้เกิดแล้ว
เอาหน่อยเอาแย้เกิด
แย้เกิด
อยู่บนอยู่บน
เอาตังก่อน ยงแย้ไม่สนใจแล้ว ป้าบขี่ขึ้นพันละกูขี่ขึ้นพันละ
เออข้างบนมีประเด็นเครื่องบนอ่ะ
มึงเอาไปเถอะกูแย้ for team อะไรเกิดอะไรขึ้นข้างบน
บัตเตอร์ไฟแล้วแม่ง double tap
นั่นแหละ <laughs> ตบหลวงพ่อตบหลวงพ่อ
โอ้
อืม
บัวขาวแบบบัวย่องเมื่อไหร่จะไปช่วยเขาทันด้วย
มันต้องเอา skill แบบ วิ่งไวไปอะไรอย่างงี้เฮ้ยโหพี่กระทิง
อะไรวะ
กระทิงเอากระทิงใจดี กระทิง ขอบใจนะไปละ แหมให้บลูกูด้วย ทีนี้กูฟาร์มสบายแล้ว
กระทงกระทิงกระแทก
กระทงกระทิงกระแทก กระแทกมาแรงๆ โชว์ลิวเคนมัน
เออ
โอ้ใจเย็น
ต่อยแม่งคางแตกเลย
คางแตกเลยอุ้ยขี้2,700แล้วอะ
โอ้โห
ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาใจเย็นใจเย็น
วีโอเลตแม่งยิงแรงมาก
ใช่ นะ รอพวกมึงเข้าก่อน
อุ้ย
มันได้เละเป็นโจ๊กแน่นอน จัดเลยเพื่อนจัดเลย
คุกอัพ นี่แทงแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปหมุน
ใช้ skill หนึ่ง หนึ่ง โอ้เจ้าโอ้ยกูตาย <laughs> ยีแทงมันวิ่งถอยออกไปทำไมโธ่
ไถ
แต่คุ้มอยู่คุณนุก damage ได้โหดมาก โอ้ยนี่
โอ้โหเอ้ยเพื่อนตายกันหมดแล้วเพิ่งจะมากดฮิว
no เอา
อ้าว
อ้าว
What the
what ยังไม่ทัน item เต็มเลย no นี่
โอ้โหมาถึงมีแท้งแล้วน้ำตาจะไหล
เฮ้ยเปิดมามีคนมีแท้งโอ้โห ลิงมาแล้ว ชืบ
นักมวยนักมวย
รู้จักลิง
ลุย
เล็กมึงเล่นอะไรเนี่ยเล่นหย่อนเหรอ
มันบอกว่าทีมต้องการ carry เลยต้องเอาหย่อนมา
อ๋อทีมต้องการ carry
มันมีคนเอา
หย่อน
mage มาอีกคนหนึ่ง
จัดไป
2 แท้ง1 mage
จัดไป มึงดู คิดซ่าซ่า007 ดู
เป็นญาติกับเจมส์บอนด์ใช่ไหมมึงบอกมา
เจมส์บอนด์ จัดไป
ลุย
ซื้อนี่ก่อนเลย ดาบตีแรงแห่งชาติ เล็กมึง มาเล่นเดียวกับกู
จะให้แท้งมา
เอางี้เลย มึงอะไปฟาร์มป่า
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงผู้หญิงมีเสียงผู้หญิง
เฮ้ยจริงอะจริงอะ เฮ้ยสวัสดีครับ คนไหนสาวคนไหนสาว <laughs> เหมือนมีเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มันฮัลโหลอยู่อะ
เหรอ คนไหนเป็นสาวครับฮัลโหล ใครมันเล่นในร้านเหี้ยสักอย่างร้านซักผ้าอะไร โอ้อะไรวะเนี่ย ปิดเสียงแล้วปิดเสียงแล้ว ตั้งใจเล่นก่อน เฮ้ยเอาเต่าพวกเรา สมาคมคนตีเต่า เต่าหมอบ เล็กกูไม่ให้ตัด
อืม
แม่กูชาติชั่วพอไหม ซื้อนี่กัน
สารเลว
สารเร็ว เราอยู่ฝั่งไหนเนี่ย ไม่ใช่ฝั่งแย้นี่หว่า
เออ
โอ้เกมนี้ไม่ได้รักแย้เลยอะ รักแย้ยิ่งชีพ last shot กู last shot last shot last
สารเลวจริงเลย
เอ้ยเฮ้ยขอโทษไอ้สัตว์กูตีผิดตัวกูตีผิด
เออมันเอามันเอา มันเอาอ่ะมันเอา
ล้อเล่นกูล้อเล่น เฮ้ยเล็ก
อะ
กูว่านะ
อะ
ถ้าสมมติเนี่ยมึงไปฟาร์มป่ามันจะเล่นได้ปะวะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยเอาตัวนี้ไปฟาร์มอ่ะ
New meta สัตว์เอา carry ไปฟาร์มป่า
เดี๋ยวลองดู
ข้างบนนี่คืออะไรกันเนี่ย3-4 ตัว
ทุกอย่างมันต้องมีการพลิกแพลง
แต่กูรู้แค่ว่าเต่าแม่งได้ EXP เยอะมาก แย้เกิดแล้วเว้ย ทุกคนแย้เกิดแล้ว ป๊าบเอาเต่าก่อนเต่านี่สำคัญ ป๊าบEXP ขึ้นมาครึ่งหลอดมาก่อนเปล่า
ไปไปไป
มา
เฮ้ยเนี่ยมันคุยกันอยู่เนี่ยผู้หญิงเปิดไมค์รัวๆเลย
นี่ว่ะไหน
ลองแอบฟังนี่แอบฟัง
สาวสาวสวัสดีครับสาว สวัสดีครับ
<laughs> ผมหวัดดีเขาเขาเงียบเลย
ไอ้เหี้ย
สายหลบ
เนี่ยกูว่าไปคุยกับผัวอยู่
เออ
ไม่คุยกับผัวอยู่
เอออยู่กับผัวกันนะข้างบนนะ
แย่เลยแย่อยู่กับผัว
เนี่ยนะเวล4แล้ว
ล่ะ เอ้ยกูเปิดอีกรอบนะกูเปิดอีกรอบนึง
มาล่ะมา
ยังไม่เล่นกับผัวแล้วครับ โอ้เงียบ
เงียบกิ๊บ
เพิ่งอันติไป
โอ้อันติเลยเนี่ย
เออได้ยินใช่ไหมได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
รู้เลยมาเด็กเก่งจริงเข้ามาเด็ก
มันเก่งจริงเข้ามาดินะกูปิดเสียงเลยเฮียเสียงตัวผู้
<laughs>
เราจะไม่คุย เล็กมาแย่งบูเนาะ
ไปไป
มา
เฮ้ยโหเขาบวกกันมาตรงนู้นอะ
แย่ง เนี่ยเห็นไหมเก่งจริงเข้ามาเด็ดด้วยนะตายกันหมดเลยนะ <laughs> เก่งจริงเข้ามาดิ
เฮลโน
มาแล้ว กูว่านะมันต้องมาบรรจบกันที่ตรงกลางไอ้สัตว์ เชื่อกู
นี่ไง
บรรจบกันที่ตรงกลางปั๊บปั๊บ
อือ
กูไปละ ฮึบเอ้ยเล็กโต
ยิงมั่งเลย
เฮ้ยทำไมมึงได้วะ ฮัลโหล
นะขี้ลาดเนี่ย
กีฬาอ่ะ
บอกให้ชี้ไปฮีโร่เลยกูเอาอะไรอย่างงี้
ไปฟาร์มล่างแล้วกูต้องใช้ item เฮ้ย พ่อมาไอ้สัตว์
อะไร
พ่อมาอุ้ยพ่อ ใจเย็นใจเย็นใจเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอามี
โด โดนตั้งด่านนะ
ulti ว่าวเกิดขึ้น มีการอันตีว่าวเกิดขึ้น
<laughs> ทำร้ายเต่ากัน
ใช่ไหม ทำร้ายเต่า
เฮ้ยโอ้โห
อะไรวะ
มันเอาเยอะ
มันเอาแยะ
เออ
ไม่เป็นไร เรายังไหวอยู่เพื่อน เฮ้ยตรงกลางมันน่าไปลาดมากเลยเฮ้ยหินอีหินอีหิน
อืม อืม
เศษขี้เฮ้ยขอโทษ
โอ้โหมัน้มีการบิงเบิ้งเกิดขึ้น
เฮ ย บิงเบิง บิงนี่พอจะเข้าใจนะเบิงนี่คืออะไรเล็ก ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
เฮ้ย สาวเขาเป็นห่วงด้วยเขาบอกพี่ลิง
พี่ลิงเหรอ
เออพี่ลิง
เฮ้ยยาไม่ได้แดกหรอกไอหัวเขียว กูไปฟาร์มก่อนดีกว่าเปล่าจริงๆนะให้มาลาดเอาทีหลัง
เออ
นี่ได้แล้ว Broken Spear ดูงี้หน้าเอาตีแรงมาดีกว่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ ไอหอกหักอะโบเคนสเปียร์
อืม
อืม
เอาไปดีเอาไปดี
double tap ก็มา
double tap hat trick
แฮตทริก
เจ็ดเต็ม โทษขอโทษขอโทษ บนนี่คืออะไรกัน เฮ้ย skill ไปเลยจะได้ไม่เข้าไป ไม่สู้อ่ะ
เขียว skill แรงจิมจิมเลย
ตัวผมนี่ต้องใจเย็นๆนะครับถ้าเล่นใจร้อนแบบเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่ตายนะครับต้องรอเขาใช้ skill ไปก่อนแล้วค่อยเข้าเป็นตัวจังหวะที่2หรือว่า3นะครับเข้าใจไหมจังหวะก็คือมันใช้ skill 1 2ปั๊บเราเข้าอย่างนี้เฮ้ยเล็กเอาแยะ
ไอ
ไอ้สัตว์รักแยะ เฮ้ยตบตบตบ
ไอ้พวกมันมาแล้ว
กูไปไรสัตว์ มึงเอาไปเลย
เอาติดตันแล้วเนี่ย
มึงเอาไปเลย
เอาเขาฆ่ากันหมดเลย
มึงเอาไปเลย
อดได้เลย
เอาไปเลย เดี๋ยวข้างล่างข้างล่างท่าทางจะมีประเด็น มึงว่าไงวะ
อ้
เอ้าใครโดนชัตดาวน์
โดนเขียว
เอ้าใครแข็ง ห่างโป๊ก เดี๋ยวนะด้านล่าง เชี่ยป้อมแตก โอ้
เฮ้ยโอ้โหมัน
คุณเตียนด้านล่างแป๊บนึง ทำไมฮะ
มีผู้หญิงสองคนเลยแหละ
ผู้หญิงสองคนเหรอกูเปิดไมค์ก่อน
เออ
สวัสดีครับคนไหนผู้หญิงสองคนครับ
มึงดูมันมีจริงเลย
อะไรวะ
ได้ยินแต่คนที่แบบคุยกับผัว
โอ้ยนี่ทำเคสแผลใหญ่แม่ไม่รู้จะ
เนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้มัน
โอ้นี่ไงนี่
เอาอะไรมา
คุยกันอยู่
ไงกูได้ยินแล้วกูได้ยินแล้ว
เป็นแบบ reference
เอ อ
MT แลมันแบบตกลงเป็นไทย
เอาเหรอจะเอาเหรอ
มันไม่ค่อยมีอ่ะ
ดิเอาดิ
มันไม่ค่อยมีเหรอ
มันไม่แบบมันไม่มี
เออ
guideline แบบ guideline ชัดๆอะ
ไม่มีจริงเหรอ
ต้องแบบ
เออ
บางทีก็แล้วแต่หมอด้วย
ขนาด ขนาดแยกว่าเป็นไทยสามเป็นไทยสี่ก็ยังแยกไม่ออกเลย
ป้าบ ป้าบ อือหือ
เออ
อีเล็ก
<laughs>
อีเล็กมึง
ขอย้อนหน่อย
last shot กูหมดเลย
เปิดตามหนังสือเลย
ตาย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเข้า
เออขอย้อนหน่อย
โอ้ยอน
เอาคิดมาใจเย็นเย็น
แม่งพิมพ์มาเลยใจเย็นๆ
มาแล้ว
โอ้ตายตาย
อ่าโดนเขียวโดนเขียวฉีก
นั่น
ใจเย็นใจเย็น
หัวเขียวโดนไปสามปั๊บอะตายเลยเรา
โดนไป3ปั๊บเลยนะ
แรงเกิน
<laughs>
เออ
กูคีที 2,000 ก่อนนะตอนนี้ คี
ต้องโชว์หน่อยโชว์สาวหน่อยแล้วจังหวะนี้
ขอแค่มันคีแค่นั้นแหละ <laughs> ขอแค่มันคีแหละ คีธรรมดานะแต่ถ้าคีอย่างเงี้ย 2,000 2,000 หมดเลย แรงจัดประหยัดจริง เฮ้ย
อืมระเบิดบ้าน
เล็กเอามัน
อื
มึงอีกแล้วมึงอีกแล้วมึงนี่
ม
last shot กูจังเลย เฮ้ย
กูกูก็ยิงยิงเฉยๆนะเพื่อนรัก
ไม่
กรนะมังกร
มังกรมังกร ต้องให้มังกรกู
อืม
มีอือด้วยนะอือ
เออเต็มใจมากเลย
เฮียจะมาลัดเลส
เนี่ยเนี่ยยากยากยาก
เฮ้ยมันยิงแรงจังวะ
เอ้ย
ตะตอนย้อน
เริ่มเริ่มมี damage
เอ้ยจะมา last shot ซะหน่อย กูไปเก็บ อีแวนเฮลซิงแบบช่ำๆกัน ฮึบ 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 เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยเออ โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ กูไม่ได้อะไรเลย
ได้ score death มาหนึ่ง
เวสซีตั้ง6กดไปเข้ามันผิดตัวมันเป็นล็อกไอตัวที่แบบ อุบาทที่สุดให้จะตีตัว <laughs> เกมนี้มันเลือกตัวตีแบบตรงๆไม่ได้ว่าจะตีตัวไหน
เออมันเลือกยากนะ
มันเลือกยากมากเลย เอามีหมุนลูกตุ้ม ขี้คุกเฮียแม่งขี้คุกมาก่อนเชื่อกู <laughs> ฮึบ 2,500 เย็ดเต็ม ถ้าเป็นการคลิกที่รุนแรงนักเอาอีนี่ อะไรฮะ เฮ้ยมึงยืนยิงเหรอมึงยืนยิง ยืนยิงอะไรฮะมึงยืนยิงอะไรยืนยิงอะไร เออเจ็บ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 
อืม
เฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ยยา
โอ้มันทำไมเราไม่พวกเราไม่ได้คิวเลย
กูได้คิว2
โอ้
กูช่ำ
ไม่ได้เลยเลย
เฮ้ยอ้า โดนตีมา2ที <laughs> มอร้องเลย มอร้อง
โอ้โอ้โอ้ skill skill
มอร้อง กูแย่งบูมาก่อน อันติใส่บู มีอะไรที่แบบกูขโมยเป็นตังค์ได้กูเอาหมดอะ ขอให้มันเป็นตังค์อะ มาละไอเทมเทพกูมาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้าแล้วเพื่อนเข้าอีกแล้ว
เรื่องของเพื่อนนะ
เอาเพื่อนตายแล้วเพื่อนเข้าไปตาย
เอาเพื่อนตาย นั่น อยู่ดีไม่ว่าดีอยากตายอีก ยังทีมมันฉลาดอยู่ตอนนี้ทีมมันฉลาดอยู่
เออ
มึงเจอกูอ้อมไอ้สัตว์ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู Can you see me เนี่ย โอ้ยดันล่างก็ได้
<laughs>
ฮึนึกว่าจะมีแบบคนหลงวิ่งมาอะไรอย่างงี้ ดันล่างก็ได้โหตีป้อมทีครึ่งหลอด บ้าไปแล้วลิง
โคตรโหด โหดโคตร
แรงจริง ยัง
เออเด้ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฮึบ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้ออกมาแล้ว ลิงจ๋อลิงจ๋อ แต่นุกหน้ามันทีนี้หายแบบหน้าสั่นกันนะเนี่ยชี้ 3,000 เอาเลสกูไป
อ้าว
ชัดชั่ว
What the fuck
เพื่อนก็ด่า สายบ่น เพราะฉะนั้นกูจะต้องเอาบูเอาแล้วเหลือเต่า
อ้าวแล้วเหลือเต่าไว้ให้กูลิง ให้กูยิง
เนี่ยมันเริ่มไปโชว์เกมมาแล้วพวกนี้
เฮ้ยเอาชิบหายแล้ว
อยู่ดีไม่ว่าดีพวกนี้ มาแล้ว
เอาไหมเอาไหมตรงกลางเนี่ยเอาหน่อยไหม
เอาเด้ ฮึบ เฮ้ย ชึบ
เออ
อันติหมดวงหมดวง
เอ อกูตาย
ฮึบจบทีหนึ่ง มุด ยกไปทีหนึ่งยายตัด
กระ
กูได้อีกหนึ่งวิเองอ่ะ แฮตทริก
แฮตทริก
การต่อสู้ระหว่างยอดมนุษย์กับยอดมนุษย์
เออ
เอาหินยังเป็น 007
หินกลิ้งหินกลิ้ง
หินมึงไม่ได้ต่างอะไรกับเศษหินเลยกูบอกเลยเกมนี้ เหลือไอเทมอีกหนึ่งอัน จะเป็นอะไรที่แบบ ตบทีหายไปจากโลกใบนี้ วู้ เล็กพักค่าไปกี่ตัวเล็ก 5 ไป 6
ค่าแค่หกเอง
แค่เหรอ
เออ
โอ้โหแต่ตบแรงมากอ่ะ2 ทีคือเลสตาย อ้าว เฮ้ยอย่าพึ่งกูภาวนาให้ทีมกูตาย
เออ <laughs>
<laughs> ทีมกูตายที อย่างนั้น อย่างนั้น เฮ้ย กดผิด หายไปเลย หายไปเลย
อ้าวเฮ้ยลิงมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ลิง you know assassin N N N โอ้
เออ
คิดปะติ๋วจริงๆโอ้
เออเอาอู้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 
โอ้ ตรงกลางตรงกลาง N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  ไฟตรงกลางขอยอมแพ้เฮ้อเฮ้ออติ
อือ
ต้องขึ้นหน้าลิงแล้วแหละ ลิง
no
no
โอ้ยลิงหน้าตาแปลก
ทำไมลิง
แปลก
ทำไมเป็นไอ้นี่ไม่ได้ ช่วยตอบกูที กูทำไปตั้ง
Hell no.
8.8 มึงยังทำอะไรจะบ้ากว่ากูอีกเหรอไม่ no